บ่มีครับ
สวัสดีค่ะ <laughs> คิวพามาหยังน้อคือมืดแท้เนาะบางคนก็สิถาม มีบ่พ่อ มื้อนี้คิวมาทงนาจ้า พี่กรณ์พามา ก้านกะปู
มาเลาะน้ำยามมื้อคืน
มาก้านกะปูพร้อมแหละ แต่หัง <laughs> มีบ่พ่อมันสิปีนขึ้นมาจั่งใดกะปู
เนี่ยมันก็ มันยังบ่อันนั้นน่ะ
อันพ่อเอาน้ำให้เบิ่งป๊าดนี่บ่คือการเอาน้ำเนาะ
อืม
น้ำเต็มนาเลย มาก้านเบิ่งกะปูจ้า เลาะเบิ่งน้ำนำเพิ่นว่า บ่เคยมานาจักเทื่อ
คือมืดแท้ เจ้าของคือบ่เปิด
เปิ
ไฟฉาย
ดมันเปิดบ่ได้ไฟฉาย แล้วยังว่ามีอันนี้อันเดียว เดี๋ยวสิไปพาไปเบิ่ง เสียงอิหยังอะพ่อ
เสียงน้ำไง
อ๋อ เสียงน้ำ พ่อลองส่องไปทางพุ่นเหมือนกันนะ อันนี้เด้อจ้า อากาศยามแลง อากาศยามแลง พลบค่ำ ช่วงพลบค่ำ คิวพามาหยังน้อบางคนว่ามันมืดๆเนาะ คิวพามาหามาไต่กะปู มาก้านกะปู ทางนครพนมเพิ่นเอิ้นว่าก้านกะปู มาหา เบิ่งกะปู
มันต้องมีไฟฉายมืด
มันต้อง ก็นึกว่าเจ้าของเอามาเนาะ
ยังไงน้ำลง
โอ้หม้องน้ำลง
อืม
น้ำไปพ่อย่างไปเบิ่งกันมันเป็นจั่งใด คือที่คิวเว้าให้ฟังเนาะ ทางนี้เพิ่นสิเฮ็ดนาปังจ้า ทางนครพนม ทางพ่อปู่คิวเพิ่นสิโชคดีแหน่ จะมีคลองน้ำชลประทานจ้ะ คือจะสามารถทำนาได้ปีละ2ครั้งทั้งนาปีและนาปังน้ำใสๆจ้ะ อู้ อ๋อ นี่เนาะ นี่จ้ะ น้ำแบบใสกิ๊กเลยจ้ะ เดี๋ยวเห็นโตปลาพุ่นแหละ แต่อากาศมันมืดเนาะ เอ้ย มันค่ำแล้ว มันก็เลยบ่เห็นบ่ค่อยชัดนะจ้ะ น้ำแห้งแล้วพอเนาะ
อืม
เนี่ย น้ำแบบใสมากเลยอะ อันนี้คือพ่อทำนาปังนี่จ้ะ พ่อปู่เพิ่นเฮ็ดนาปัง พ่อเราเดินไปดู นั่นเห็นแล้วเห็นแล้ว ครึบ ได้อยู่บ่พ่อ
ได้เนาะมันบ่ได้ยากนะ
ใส่เบิ่งกันนะไม่ซี่เบิ่งนะ
อืม
<laughs> หาก็ได้2ตัว
อืมมันกำลังเริ่มออกไง
<laughs> อ่ะเฮาจะทันเฮาก็ถามมันจักหน่อยแหละ
อืม
หาก็ได้2ตัวจ้ะ <laughs> ก้านกะปู ช่วงโควิดจ้ะ คือหาของกินนำไร่นำนา
อือฮึ
ใส่
เห็นบ่
บ่เห็น
มันเข้าหูแล้ว
อ้าวบ่ทันมันก็ยังซี้ให้เบิ่งอยู่เดะ
อืม
ช่วงโควิดจ้ะ หาอิหยังกินได้ก็กินไปก่อน <laughs> เซฟตัวเองและครอบครัว
มันก็ฮู้เดี๋ยวมันก็ออก
แม่นบ่ โอ้ย บ่เห็นหุงพ่อ คิวอะ บ่เห็นหุง เออ นี่จ้ะ เฮาคือบ่เป็นทางนาเฮาซะ เออ
ทางนาเฮามันยังบ่ออกปานใด
อันนี้น้ำมันขุ่นนะ
นี่ใช่ น้ำใส น้ำตาล
นี่จ้ะ กำลังพากันไปหางมกะปู หากะปูจ้ะ
ไปได้กระจับบ่
เออ หากะปูจ้ะ หากะปูไปไว้ ป่นไว้ แจ่วไว้ ปิ้งกิน แล้วแต่จ้ะ <laughs> ปูนาขาเกเด้อจ้ะ มาพ่อ ออกมาแล้วไหม
แม่จับ
เออ เดี๋ยวแป๊บนึงนะจ๊ะ นั่นน่ะ เห็นแล้ว เห็นแล้ว เอาแม่พ่อ พี่กรณ์กำลังสิหยิบจ้ะ ทันมันบ่ <laughs> ฟึบ ทันบ่พ่อ ทันพอดี <laughs> ทันพอดี พัฒนาเฮานี่
ตายแล้วบ่
แม่นบ่ บ่ บ่ ได้อยู่พ่อ มันดิ้นอยู่ มันหลอก มันหลอก ปูกับตัวเป็นๆ ฟึบ ได้บ่พ่อ
ได้
นะ
ตัวแม่
เออ ตัวแม่ ฮู้ฮอดตัวผู้ตัวแม่บาดนี่ ดอก
บ่แม่นเนาะ ใบไม้หา
เจออีกแล้วนะครับ หนึ่งตัว อ๋อ ระวังมันแล่นหนีเจ้าของเด้อ เร็วๆๆๆ ทันพอดี โอ้ย กว่าสิได้แต่ละตัว พ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> งึดหลาย อันนี้เด้อ มันบ่ไปไสแม่นบ่ ถ้าเขียดมันเห็นไฟมันสิอยู่นิ่งๆ บ่พ่อ
มันคือมี มันเฮ็ดหยังคือหลายขาแท้วะ
สองตัว
เซิ่งกัน
โอ้ย ยอมสิ อ๋อ เขียดจ้า เขียด ปึ๊บ ได้บ่พ่อ ได้ตัวเดียวบ่
ได้ตัวเดียว
พ่อลองเบิ่งนะ ได้เขียดจ้า มาหาปูได้เขียด <laughs> โอเค <laughs> อ่ะ เห็นบ่พ่อ ตัวบักใหญ่เลย จ้า พี่กรณ์กำลังจับ อึ๊บ นั่น
ตัวเมีย
ตัวเมีย โอ้ย ฮู้ฮอดตัวผู้ตัวแม่ เบิ่งจากอีหยังพ่อ
นี่ไง ตัวเมีย
คือ
มันจะเป็นแบนๆ ถ้าเป็นตัวผู้มันจะมีอันนี้เข้าไป
เออ จักดอกตัวผู้ตัวแม่ เบิ่ง บ่ได้หากินง่ายๆ เด้อ อีกะปูค่ะ มาหากินยากแท้
นี่นะมีแต่ตัวแม่
มีแต่ตัวเมีย ตัวใดที่มันมันตัวผู้หรือตัวแม่
ตัวแม่
อ๋อ เขาจะว่า
ตัวเมีย
ปูยามนี่คือ
เนี่ย เนี่ยนี่ตัวผู้
ใช่พ่อ
อันนี้ตัวผู้
เพราะว่า
นี่ไง เนี่ยมันจะมี
มีอิหยัง
นี่ไง คือกระดองไอเอิก นี่มัน อันนี้จะเป็นแบนๆกลมๆ
เออ
อันนี้จะเป็น เห็นปะ
เออ
จะแตกต่างกัน นี่คือตัวผู้ อันนี้ตัวเมีย
เออ
ลงไป
เออ เขาเจ้าว่ากะปูให้กินตัวแม่มันจั่งมันแซ่บจ้า เขาเจ้าว่า เดี๋ยวหาเบิ่งอีกต่อไป บ่ได้หากินง่ายๆเด้อ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โลละ100 ก็บ่ขาย
โลละร้อย
แต่ว่าถ้าไผมี โอ้ย มาเป็นตาข้าวงามแท้ บ่เห็นกะปูจักโต นี่ โอ้ บ่แม่น มันฮู้ว่าคิวสิมานา มันก็เลยบ่มี ปกติพ่อพี่กรมาไต่กับพี่กรมาไต่ก็ได้หลายเด้ พ่อมาไต่นี่ได้นี่ประมาณ2 โลจ้าต่อมื้อหนึ่ง พ่อปู่อะนะ แต่ว่าพี่กรเลาก็มาก็พอได้อยู่หว่างโลนี่แหละ แต่คิวมานี่ <laughs> บ่ถึงสี่โตห้าโต กว่าสิได้แต่ละโตบ่แม่นง่ายๆเลย หากะปู เห็นอีกแล้ว
หอย
พ่อเอาหอย
หอย
<laughs> โอ้ย ตายแล้ว บ่ฮู้จักหอยจักปูบาดนี่ ครั้งแรกเด้นี่ที่มานายามกลางคืน FC ก็อาจสิว่า เอ้า คิวพามางมอิหยังค่ำๆมืดๆ คิวพามาก้านกะปูจ้า ไต่กะปู หากะปู ช่วงโควิดลดการซื้อ ลดการจับจ่าย หาปูหาปลากินนำนาจ้า
หมดแล้วมั้ง
หมดแล้วบ่ ปกติมันสิมี เฮาก็ย่างกลับแล้วพ่อ
ฟังนี่
เดี๋ยว
มาฟังนี่
เดี๋ยวแป๊บนึง เอาไว้ก่อน เจออีกแล้วหนึ่งตัว ตัว พ่อ นี่ไง ตัวเองมองเห็นหมดตัวนะ
ตัวแม่
ตัวแม่ โอ้ มื้อนี้หมานๆ ได้แต่ตัวแม่ ว่าป้าบเลย มันเละ มัน ย่างจนสองรอบอะ ฮะ
วนกินกับเมื่อนะ
หือ
วนกินกับเมื่อนะ
อืม
ก็ได้ คนอยู่แค่ปลาทู
หิวน้ำพร้อมล่ะเขาก็หิวน้ำ
ลง มีบ่ หน้าปานของคิดนะเพราะว่า
พ่อ หน้าจักไรนี่
ไม่มี มีอะไร
ที่เฮาย่างนี่เห็นบ่
สองแถวนี่แล้วนี่ ก็จะลงไปขวางไปพุ่นเบิด ขวางไปสุด
เออก็เฮาย่างนี่4ไร่แม่นบ่ทั้งเบิดนี่หน้านี่
ย่างนี่
เออ
โอ้มัน8 ไร่แล้วนี่6 ไร่ 8 ไร่พุ่นละ
อืม8 ไร่แม่นบ่
อืม
อิหยัง
ครับ โดดลง เอาอีกแล้วแม่
อิหยังพ่อ
โอ้ โอ้เลิกปวด นี่ได้ไหม นี่วนหาทางต่ออยู่บ่ วนซ้ายวนขวาอยู่ ง่ายปานมันสิขนาดไหน
นี่อิหยังคะ
ควาย
อ๋อ
มีน้ำหัวด้วยนี่ คุณคุณ ลมเย็นๆมาแล้ว ได้ฮอด10อยู่บ่แม่นี่
หือ
ได้ฮอด10อยู่บ่
คลิปอีหยัง
10โต
จักละ ใช่ไหมไม่ใช่หอย
อืม ฮอดบ่มี อืม
นี่เด้อ หอย
อืม ฮอดบ่มี
อืม อีหยังนี่
หอย
พ่อเดี๋ยวปิดคลิปแป๊บนึง ปิดคลิปแป๊บนึง
ไปเที่ยงหัวละ ได้ไปมั้ง
อืม
เห็นปะ
เห็นแล้ว